ไปเอาน้องมันน่ะเหรอ
เอาลูกขี่ม้ามันน่ะแหละมายืนเร็ว
กล้องหนึ่งนะ
อะประกอบมาเร็วๆประกอบ
หนึ่งสองสาม
มีการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ กิจกรรมทำบุญ วันนี้เราก็จะมีการกิจกรรมในเรื่องของการปล่อยปลาครับ ในเรื่องของการทำบุญนะครับ ถวายเพลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปลูก
ประกอบอาชีพ เกษตรกรรมในแขนงต่างๆ ให้เป็นอาชีพหลักที่มีความ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่โอ้นี่รับได้เยอะโทรศัพท์ใครก็จับไว้ดีนะว่ามันจะลงเสียง
ใต้นั่นเหรอ
จะเริ่มหรอกมันมันแก่มานานแล้วด้วยไม่เริ่ม
เอาเลยครับ
อันนี้ปลาอะไร
ฉกเอาดิเนาะ
จับเป็น จับถุง
เราไม่ใช่เขมรนี่นี่
ในวันสถาปนาเกษตรวันเนี้ยเราจัดอะไรบ้างครับ
ก็ก็เราก็จัดกิจกรรมเพื่อเกษตรกรก็คือมีหนึ่งอ่าถวายเพลพระทำบุญปล่อยปลาปลูกป่าครับ
อืมมีอะไรที่ฝากเกษตรกรในพื้นที่เราบ้างครับ
ก็ก็อยากให้สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเราเนี่ยช่วยแนะนำเกษตรกรหรือช่วยกันดูแลทรัพย์สินของเกษตรกรให้ดีที่สุดครับ
ตอนนี้ปัญหาของเกษตรกรในพื้นที่เราเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับที่พอนั่นได้
ก็ก็เกี่ยวกับการปลูกภัยแล้งอ่าขาดน้ำแล้วก็เรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำครับ
เราจะทางทางเล่นดำเนินการช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ก็ก็พยายามจะผลักดันหาแหล่งที่จะรับซื้อข้าวรับซื้อพืชผลทางการเกษตร พยายามเปิดลานเปิดสถานที่ให้ได้ครับ